ตอนนี้เรามาเริ่มผูกเงื่อนบ่วงสายธนูกันเลยครับ เริ่มต้นให้จับปลายเชือกขึ้นมา แล้วทำเป็นห่วง โดยให้ปลายเชือกไขว้ไปทางด้านซ้ายมือ สำหรับห่วงนั้นให้ทับอยู่ด้านหน้า จากนั้นให้จับปลายเชือกสอดใต้ห่วง แล้วสอดปลายเชือกอ้อมไปด้านหลัง ให้สอดปลายเชือกลงห่วงด้านขวามืออีกครั้ง แล้วจึงดึงเชือกให้แน่น จัดให้สวยงาม เท่านี้เราก็จะได้เงื่อนบ่วงสายธนูแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบนะครับ เริ่มต้นให้จับปลายเชือกขึ้นมา แล้วทำเป็นห่วง โดยให้ปลายเชือกไขว้ไปทางด้านซ้ายมือ สำหรับห่วงนั้นให้ทับอยู่ด้านหน้า จากนั้นก็จับปลายเชือกสอดใต้ห่วง แล้วสอดปลายเชือกอ้อมไปด้านหลัง ให้สอดปลายเชือกลงห่วงด้านขวามืออีกครั้ง แล้วจึงดึงให้แน่น เท่านี้เราก็ได้เงื่อนบ่วงสายธนูแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ลูกเสือธวัชก็จะนำความรู้ในด้านผูกเงื่อนต่างๆต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับ